One, two, three, come on!
Come on, come on.
บุ้งออโต้นะครับผม วันนี้เป็น EP แรกของผมนะครับสำหรับน้องใหม่นะครับ ผมเป็นน้องใหม่ในวงการนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมจะพาไปทำอะไรนะครับ คอยติดตามดูนะครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ EP แรกผมก็พาไปดูขับแก๊ปนะครับ แต่เป็นภาพนิ่งนะครับ เอาไว้มีโอกาสผมจะทำเป็นคลิปให้นะครับ ว่าขับแก๊ปวันพาร์ทไทม์เนี่ยมันได้เท่าไหร่นะครับ ผมก็มือใหม่นะครับ ก็ยังไม่ค่อยเก่งอะไรนะครับสำหรับตัดต่อวิดีโออะไรก็หลายๆอย่างนะครับ ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม และกดติดตามให้ด้วยนะครับว่า EP หน้าผมจะมาทำอะไรนะครับ วันนี้ต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ